สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเดช ได้พาหมอลำเบบี สองเสี่ยว มาทาน อาหารนะครับร้านขนมจีนชมดาว
ยาผักเติมฟรีตลอด แต่ขนมจีนนี้จ่ายตังค์ ถ้าน้ำยาเพิ่มมีน้ำยาปูกับน้ำยาตีนไก่ค่ะเอาเพิ่มจ้ะ อันนี้สั่งค่ะวันนี้มีแค่สองอย่าง ค่ะอย่างอื่นเปิดลงด้านล่าง น้ำแข็งรับไหมคะ แข็งเอาไปหนู
เอาน้ำแข็งด้วย เอาน้ำอัดลมอะไรก็หนูเอาหยิบเอานี่
เอาอะไรเขียนไปเลยสั่ง
มีไก่ย่างด้วยหนู มีขนมจีน
นี่เราอยู่ร้านอะไรนะพ่อ
ร้านร้านชมชมชมจันทร์
ร้านชมดาว
เอาร้านชมดาวมั้ง
ชมดาวขนมจีน ชมดาวขนมจีน
ขนมจีนลมดาว ท่านท่านผอมาไหมวันนี้ผอวริศรา บอกว่าวันนี้ผอทวีศักดิ์ พา พาหมอลำเบบี หมอลำมากิน เมื่อกี้โทรไปไม่รับสายบอก
สาย
เออ
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปส่งให้แกดู
เออมาทานข้าว มาอุดหนุนตั้งใจมาอุดหนุนเลยอันนี้หมอลำที่มาเล่นที่ลมศักดิ์ ฮะ หมอสาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่นี่นี่ ไอ้หนูคนนี้อายุสิบสี่ปีเนี่ยกำลังดัง เล่นที่ปากช่องครับตำบลปากช่อง ครับ ฮะ วันนี้หมอลำใหญ่ นี่หมอลำคณะหมอลำนี่นางเอกน้อยนี่ อายุสิบสามสิบสี่ปี ที่ร้านชมดาวนะครับวันนี้พาหมอลำเบบี มา ทานอาหาร ร้านผอวลิศลา หรือร้านชมดาวเนาะ ขนมจีนชมดาว หนูสั่งมาเลยเอาเอามาสองสามสี่ห้าชุดก่อน
ไปที่ ไปที่ไหนนะบ้างนะพ่อ
ฮะ
วันนี้ไปที่ไหนบ้างนะครับ
วันนี้เราจะไปที่อ่า หนูเราจะไปที่ไหนนะขึ้นอะไรนะหนู
ที่
ไม่ใช่ขึ้นที่นู่นนะก่อนนะอะไรนะ ขึ้นเขาเลียงซาน
เขาเลียงซาน
ไปตักหมอพิโนลาเต้
เขา เขาเลียงซานนี่มันคืออะไรพ่อ
เขาเลียงซานก็คือเป็นสถานที่สูงขึ้นไปชมวิว
เป็นของเหมือนจีนเลยเนาะ
ขึ้นรถอ่า
ชื่อเหมือนจีนเลย
ขึ้นรถอ่าเป็นทำนองจีนแต่งแบบจีน
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็จะไปที่ อ่า
ผาซ่อนแก้ว
ผาซ่อนแก้ว
เป็นไงล่ะ
ผ่านเมืองจีนวะ
เออแบบจีนเลยมีมีเขาจีนเดี๋ยวพ่อไปก่อนก็ได้ไปถ่ายวิวข้างล่างก็สวย
ต้องไปถ่ายที่ไหนฮะกันไหน
ไป
พาเด็กหน่อยไป
เอา เอาเอาขนมจีนมาสามสี่ชุดเลยนะครับสามสี่ชุดก่อนก็ได้
สั่งสั่งตำ
อ่า
ทะเลสั่งตำไปตำนี้แล้วก็
ไอ้หนูไอ้หนูจานอยู่นี่อ่ะ
แล้วก็สั่งข้าวผัด
ถ้าที่นี่เขาจะแบบจานจัดการเอง
จัดการเอง
เออจัดการเองช้อนอยู่ในนี้
พี่เอาอย่าง พี่เอาอย่าง
เอาหนูอาจารย์
พี่คะเราเอาข้าวต้มหมูเพิ่มอีก
เอามามาสามสี่เตรียมมาเอามาอาสี่สามสี่อันมาเหอะ อ่านั่นแหละเอามา
ก็
หนูจะน้ำ
เอาน้ำโค้ก
หนูแช่น้ำอารมณ์ไหมหนูเอาอะไรก็เอา
เอาน้ำ
น้ำยาเติมได้ตลอดเวลานะหนู อ่าเป็นขนมจีนนี่นะ ขนมจีนเจ็ดสีวันนี้
น่าอร่อยมาก
เมื่อวานพ่อซื้อไปฝากพ่อกันชัยหนูแสดงว่าหนูไม่ได้กิน
พี่คะเป็นต้มเล้งหรือว่าเป็นกระดูกอ่อนได้ไหมคะพอดีวันนี้ไม่มีเป็นแก้ว ไม่เป็นไร ไม่เอา
กินไว้กินอร่อยมาก
ไอ้หนูเอาไก่เปล่าไก่มีนะไก่ย่างมี โอเค
หนาหมูแค่
ไอ้หนูหิวหนูกินเลยนะหนูเอาขนมจีนก่อน ไอ้ของหนูพ่อไม่เอาพ่อไม่เอาน้ำแข็งไอ้หนูไม่ต้องให้พ่อ เออ
ไอ้กิน เราอยู่มาเลยคืนเลย
เอาไหมน้ำยาตีนไก่ต้องสั่งเพิ่มเรา
เอาไหม
เออสั่งแล้ว
แต่ว่า
เขาสั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว ส้มตำไก่ย่างหนูสั่งย่าง
เพื่อนนะ
หนูสั่งส้มตำไหมยัง หนูเอาเอาเอาส้มตำหนูยังไม่ได้สั่งใช่ไหม
ยินดีจะทำที่บ้านครับ เพชรบูรณ์นะพี่น้อง อายุใกล้แถวนี้มาเด้อ
วันนี้พาหมอลำเบบี
ครับหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบ
เล่นอยู่ที่ตำบลปากช่องครับวัดศรี ศรีสุดารามเนาะ
ศรีจันดา
ศรีจันดาธรรม
ดาครับ
อยู่ที่ตำบลปากช่องครับวันนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ร้อยยี่สิบบาทพี่น้องร้อยยี่สิบบาท
พานางเอกวัยรุ่นมาทานข้าววันนี้
ตรงข้ามเราก็จะมีตอนนี้ก่อนเนี่ย
หนูทานเลยหนูหนูอะไรกินหนูกินก่อนเลยหนูหิวกินก่อนเลยแม่กินก่อนเลยนะหิวกินก่อนเลยเดี๋ยวอะไรจะตามมา หนูกินทีอยากกินทีเดียวอิ่มเลยนะมีหลายอย่าง เออลองดูก่อน มันมีมันมีน้ำพริกหวานๆนะหนูไม่กินหนูก็ไม่ต้องเอา
แต่น้ำยาเยอะๆอร่อย น้ำยาเติมได้ ค่ะ
โอเค
พริก
นี่เจอกัน
ได้ข้าวขาด ขาดออก
หน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบ
หวาน กะทิ
โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวแรกเจอกันนะครับผม บ้านน้ำติดนะครับวัดศรีจันดาธรรม ศรีจันดาธรรม อำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มสักแล้วพอแล้ว
อำเภอหล่มสัก
เอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้องมาเด้อแม่กำลังใจกันหลายๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาวางไว้ข้างๆ
มาว่าพี่อะไร
เอา
เดี๋ยวผมนั่งนี่เดี๋ยวผมนั่งนี่
นั่งนั่ง
แม่นั่งนั่นแหละเออ
นั่งเอานี่ออก เอานี่ออกมันจะตั้งง่าย
หนูกินเลยเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปแป๊บเดียวให้เสร็จแล้วล่ะ
โอ้สุดยอด มี Wi-Fi ด้วยเนี่ย
มี Wi-Fi ไหม มีมีมี
อ่ะ
มี Wi-Fi ไหมครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวลงคลิปง่าย
เอารหัสได้ไหมครับ
อ่ะ
เมื่อกี้พอวลิศลาโทรมาแล้ว เดี๋ยวบอกถ่ายรูปหมอลำให้ดูด้วย
<laughs> สาวหมอลำ
นี่สองคนนี่เนี่ยสองสาวนี่นี่สองสาวนี่หมอลำ
นิวเจนเด็กรุ่นใหม่
ดาวรุ่งทั้งคู่
เอานี่ออก จะได้ น้ำยำไก่สั่ง สั่งปะ ไม่ได้สั่งสองอัน สั่งสองจาน ได้ไหมเอามาให้แม่แกะไอ้นี่ก่อนก็ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ เราจะขอจบไปเพียงนี้นะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ในฐานะเจ้าบ้าน พาหมอลำเบบีนะฮะเบนซ์แล้วก็
เอาขนมจีนมาอีกจ้ะ
มา ทานข้าวนะครับทานขนมจีนน้ำยาปู ขนมจีนเจ็ดสีครับสวัสดีครับผม
สั่งสองจานจ้ะ